ตลาดพลู จากชุมชนบ้านสวนพลูถิ่นชาวมลายูสู่ย่านคึกคักหลากเชื้อชาติ ภาพ สถานีรถไฟตลาดพลู ตลาดพลู คือตลาดในแขวงบางยี่เรือ เขตธนบุรี ชื่อตลาดนั้นสืบเนื่องมาจากตลาดตั้งอยู่ใกล้แหล่งขายส่งพลูแหล่งใหญ่ ซึ่งมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันแพร่หลายในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ต้นกำเนิดชื่อตลาดนั้นสัมพันธ์กับชุมชนบ้านสวนพลู ชุมชนเก่าแก่ของชาวมลายูจากปาตานีและรัฐสุลต่านทางใต้ ซึ่งเข้ามาตั้งถิ่นฐานในภาคกลางตั้งแต่ปลายสมัยอยุธยาถึงธนบุรี และเลือกทำสวนหมากพลูส่งขายให้ชาวสยาม ภาพ ใบพลู ในยุคต้นรัตนโกสินทร์หมากและพลูยังเป็นสิ่งจำเป็นของประชาชนส่วนใหญ่ อาชีพปลูกพลูขายจึงดำเนินไปอย่างเป็นล่ำเป็นสัน โดยเฉพาะบริเวณสองฝั่งคลองบางกอกใหญ่และคลองแยก เช่นคลองบางไส้ไก่คลองบางสะแกและคลองด่าน สวนพลูที่มีชื่อเสียงว่าเป็นพลูชนิดดีในสมัยนั้น ได้แก่สวนพลูแถบวัดบางยี่เรือ วัดอินทาราม และวัดจันทาราม สวนเหล่านี้ถูกเรียกรวมๆว่า สวนพลูบางยี่เรือ ราวพุทธศตวรรษที่ 25 ชาวสวนและพ่อค้าชาวจีนได้โยกย้ายเข้ามาในพื้นที่ และพ.ศ. 2447 สมัยรัชกาลที่ 5 ความเจริญรูปแบบใหม่ที่เรียกว่า ทางรถไฟ ได้ตัดผ่านชุมชนกับมัสยิดของชาวมลายูพอดีบริเวณสถานีตลาดพลู ยิ่งดึงดูดพ่อค้าชาวอินเดียมุสลิมจากบ้านแขกและบ้านสมเด็จเข้ามาในพื้นที่ ทำให้ย่านนี้มีความหลากหลายและคึกคักมากยิ่งขึ้น ความคึกคักของตลาดค้าพลูเริ่มตั้งแต่เช้าตรู่ในทุกๆเช้าเจ้าของสวนจะนำพลูใส่เข่งบรรทุกเรือมาขึ้นที่ท่าใหญ่แถบวัดบางยี่เรือ จุดนั้นจะมีพ่อค้าแม่ค้าขายปลีกมารับพลูจากท่าน้ำไปขายอีกทอดหนึ่ง ตลาดขายพลูจะดำเนินไปอย่างรวดเร็วและเร่งรีบเฉพาะช่วงเช้า มิได้เป็นตลาดถาวร อย่างไรก็ตามเมื่อคนทั่วไปมายังตลาดสดถาวรที่อยู่บริเวณใกล้เคียงแหล่งขายส่งพลู มักจะเรียกตลาดนั้นกันอย่างติดปากว่า ตลาดพลู ภาพ บริเวณทางรถไฟติดกับตลาด ภาพ บริเวณทางรถไฟติดกับตลาดเป็นหนึ่งในสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง หลานม่า ของค่าย GDH